กราบนมัสการพระคุณเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะผู้เข้าชมคลิปนี้ทุกท่านนะคะในภาพสำหรับท่านใดที่ฝากกับข้าวมาร่วมบุญนะคะ แล้วก็ใส่บาตรเช้าแต่ว่าไม่สามารถ มาร่วมงานบุญวันนี้ได้นะคะ คลิปนี้ถ่ายคลิปโดยละเอียดนะคะ จากลูกศิษย์วัดนะคะ น้องต้นนะคะ เก็บภาพบันทึกภาพให้ทุกท่านนะคะ ได้ร่วมอนุโมทนาบุญอย่างชัดเจนนะคะ ในภาพ พี่สมหมายใสวิจิตรนะคะ เดินทางมาจากสมุทรปราการนะคะนำของ มาถวายเครื่องเครื่องอุปโภคบริโภคมาถวายแด่สงฆ์นะคะหนึ่งคันรถกระบะอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้ วาดวัดเขาดินนะคะ ก็ แจกแจงว่าข้าวของที่นำมาถวายนั้นสำหรับวัดเล็กๆนั้นมากมายเหลือเกินนะคะ แล้วก็จะนำไปนะคะแจกจ่าย ไปส่งมอบต่อนะคะสำหรับ งานศพนะคะผู้ยากไร้หรือ ถวายนะคะ กิจกรรมส่วนรวมของ พระศาสนาอย่างเช่นงานธรรมสัญจรนะคะ ก็จะนำข้าวของที่ พี่ถวายมานะพี่สมหมายถวายมาไปกระจายต่อนะคะ เพื่อส่วนรวมนะคะ เพื่อสังคมนะคะ แล้วก็ภาพนี้นะคะ ผู้เฒ่าผู้แก่นะคะที่อยากเห็นภาพนะคะ วันนี้โยมเพนนะให้น้องต้นนะคะ ถ่ายคลิปมาแล้วก็ได้ภาพชัดเจนมากเลย เนื่องจากว่าน้องต้นเป็นผู้ชายนะคะ เก็บภาพได้ ละเอียดนะกว่าผู้หญิงนะผู้หญิงก็จะต้องอทิ้งระยะช่วงห่างนะในการเก็บภาพ ก็ วันพระก็จะได้ภาพที่ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะแต่แค่พอสื่อสารได้นะคะได้นำภาพให้ทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนาได้นะคะแต่สำหรับวันนี้เป็นวันหยุดของน้องต้นนะคะ น้องต้นก็ทำหน้าที่นะคะลูกศิษย์วัดอย่างเต็มที่นะคะ เก็บภาพให้ผู้เฒ่าผู้แก่นะที่ นำกับข้าวฝากมาทำบุญนะคะ แล้วก็ใส่บาตรช่วงเช้า ได้เห็นภาพกับข้าวของตนนะคะ พระสงฆ์ท่านอาจจะตักได้ไม่ทั่วถึงนะแต่ถวายแล้วนะคะ ถวายประเคนแล้ว ได้บุญเท่ากันหมดนะคะ นำภาพให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ บุญวันนี้นะคะ ถวายเป็นพระราชกุศลนะคะ แด่พระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้านะคะ ถวายเพื่อเป็นพระราชกุศลค่ะ นำภาพแข่งบุญนี้มาให้ทุกท่านนะคะ ได้รับชมนะคะ ทั้งผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ แล้วก็ ญาติโยมที่ ทำงานนะคะ มาไม่ได้ฝากกับข้าวมาทำบุญ ก็จะได้เห็นภาพบุญนะคะนำภาพให้ทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนาค่ะ สาธุสาธุค่ะ